ญาญ่า ทำได้ไง กินไอศกรีม เลอะปาดขนาดนี้แต่ยังสวยเวอร์ เป็นนางเอกสาวซุปตาขวัญใจของใครหลายๆคนสำหรับ ญาญ่า อุรัสยา เสปอบัน หวานใจ ของพระเอกซุปตา ณเดชน์ คูกิมิยะ สำหรับสาวญาญ่าแล้ว เรื่องความสวยความน่ารักก็ถือว่ายืนหนึ่งแบบสุดๆ เพราะด้วยใบหน้าที่สวยหวานแถมเรื่องการแสดงยังตีบทแตก นอกจากเรื่องความสวยแล้ว เรื่องหุ่นของญาญ่า ก็ไม่เป็นรองใคร เพราะปอไม้ไต่กูนอที่ทราบกันดีว่าเธอคนนี้รักในการออกกำลังกาย ล่าสุดที่ญาญ่าได้โพสต์ภาพของตัวเองลงอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นภาพที่เธอนั้นกำลังนั่งกินไอศกรีมอย่างอร่อย แถมภาพนี้ยังกินจนปากเลาะแต่ยังน่ารักจนสาดเรียกยอดไลค์ได้อย่างถล่มทลายเลยล่ะค่ะ